เพิ่ม bet เลยละกันเพิ่ม bet เลยละกันมันโดดแล้วเพิ่ม bet เลยละกัน นี่ไงรู้เรื่องวายจ่ายด้วย เพิ่ม bet แล้ว มาดิมาดิ
ให้ค่าเธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไปรวยเท่าไรแค่เอลพี่ติดไป พวกแกเดอะฮะเพชรบีพีจีเขียนว่าบารมีช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมี พลังใบนะครับผมในค่าย PG นะกับเกม หนูโชคลาภนะไอหนูทองหรือว่าหนูนรกของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับคำว่าหนูนรกนะครับผม วันนี้เราเอาทุนมาที่ 20,000 บาทนะครับผมตามทุกครั้งเลยนะ วันนี้ไม่พูดมากนะ ตารางการจ่ายคร่าวๆของมันนะครับผมหนูเป็นตัวที่แพงสุดนะ ไม่พูดมากนะขอเริ่ม bet ที่500เลยละกันนะตามสไตล์นะถ้าไม่มาก็คือลด bet นะ ไม่พูดมากนะ ลุยกัน มันต้องมาดิหนูนี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะ มาตลอดนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาดิมาดิ เรามาใส่คาถาให้เกมหนูดูว่ามันมาดีหรือเปล่านะ เพียงเพียงเพียงมาดีมาดีมาดี มาดี สวยจ่ายไหมจ่ายอยู่สวย ในตัวแพงไม่มาสักรอบอ่ะ ประทัดมารัวนะสวย มาแบบนี้ทุกรอบก็ยังดีนะ แบบนี้ทุกรอบดิ มาทุกรอบอ่ะชอบเลย มาทุกรอบนี่ บึมบัมแน่นอน มาอีกมาอีกมาอีกสวยมาอีกเรื่อยๆ ขอแค่มาแบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องแตกมากนะถ้ามันมาทุกรอบนะสบาย คิดรอได้เลย อย่างเงียบดิ ส้มอีกแล้ว อะไรอะส้ม ส้มกับถั่ว800ตัวที่ถูกที่สุดนะนี่มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องแบบนั้น ถั่ว300ทำไปได้ สวยมันต้องแบบนี้เห็นไหม ของจริงต้องแบบนี้ มันต้องมาเรื่อยๆแล้วตัวแพงแบบนี้ดิ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม อุ้ยมันดีก็คือเพิ่ม bet เลยละกันนะ ถ้ามาดีก็ถ้ามันลดก็คือต้องลด bet ละ บางครั้งมันอยู่ที่เกี่ยวกับการที่เราเพิ่ม bet ลด bet ด้วยนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมาดูความบึ้มบั้มซัมเบ้ไปด้วยกันนะครับผม เฮ้ยมันลดเรื่อยๆว่ะลด bet เลยละกัน เนี่ยเห็นไหม ลง bet มามัน เหมือนรู้ใจ เหมือนรู้ใจ มาอีกหรือเปล่า300ถั่วอีกแล้ว3 รอบติดอะถั่วของคู่กายของคู่ใจ ถั่วนี้มันมาได้ไงวะถั่ว สวยถั่วเอาสวยมันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องมาแบบนี้เรื่อยๆขอแค่แบบนี้เรื่อยๆไอ้ถั่วนี้ top form จริงๆกับส้มเนี่ย top form มากเลยนะเนี่ย มาคนละ2 รอบซะด้วย เนี่ยมา ไอ้ส้มเนี่ย top form จริงๆ2ตัวนี้ สวยสวย อย่าไปยอมแพ้ถั่วกับส้ม ประทัดอ่างเปาจัดไป อย่าไปยอมแพ้เขามาดิมาดิ ประทัดมาแล้วเว้ย สวยมันต้องงี้ดิโห สวย มันก็ไม่ยอมหน้าจริงๆนะไม่น้อยหน้าเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ถั่วกับส้มนี่ไม่น้อยหน้าจริงๆเลยนะ ของคู่ใจจริงๆ เพียงเพียงเพียงมาดิมาดิมาดิ นี่ประทัดต้องมาเจอสูตรไร้สาระเราไป โอ้โหสูตรไร้สาระเอาถั่วไม่ลงได้ไงอ่ะกับส้มเนี่ย โห top form จริงๆทุกรอบ โอ้โหคิดว่าตัวแพง นี่ top form top form ทุกรอบ ไม่เคยพลาด โห top form จริงๆ โดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าอุ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วขอแค่ไม่ใช่ถั่วกับส้ม แค่นั้นพอ ขอแค่2อย่างนี้ไม่ต้องมาแค่นั้นแหละ ตัวแพงเอ้ยถุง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 โอ้โหถุงไม่มา ตัวแพงหรือเปล่าตัวแพงหรือเปล่าตัวแพงมาซะด้วยไม้แรกโดดแรก รู้เรื่อง มาดิมาดิมาดิ top form ของจริงก็คือตัวนี้ มันต้องเป็นตัวนี้ เพิ่ม bet เลยละกันเพิ่ม bet เลยละกันมันโดดแล้วเพิ่ม bet เลยละกัน นี่ไงรู้เรื่องวายใจด้วย เพิ่ม bet แล้ว มาดิมาดิ top form ของจริง เลิก เลิก เลิกอย่างเดียว รู้เรื่อง ซุปเปอร์นะครับผม โอ้โห มาสุดจริง top form ของจริงก็ต้องเป็น Y กับเนี่ยสองตัวเนี่ยแหละ top form สุดๆนะ ขอแค่ไม่ใช่ถั่วตัวเดียวนะ กับส้มนะ top form จริงๆ เลิกครับผม ไม้เดียวเลิก ใครจะอยู่ก็อยู่นะ แต่ป๋าหมีขอไปก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ใครมีเกมอะไรอยากให้ป๋าหมีเล่นนะ แนะนำเข้ามาได้เลยนะ ใต้คอมเมนต์หรือว่าแฟนเพจ Facebook นะ เดี๋ยวป๋าหมีมาจัดให้แน่นอนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะ